พอขึ้นมาปุ๊บ ไก่คันเซลเซลทั้งนั้น ทางได้กับคันเบิด ผู้เดียวผู้เดียวไปไปไปไหมลาลาเลยลาเลย เออเงามาให้ฮะ
สองโตนี่สี่คนเฮาคือว่าโอเคได้
อืม
อิ่มนะ
ที่จริงเขาก็มีหลายอยู่เด้แต่เขากิน
ตาวะ
อะไรอยู่บ่
สองโต
เออ
ผู้แห้งใหม่ๆลูกแปดก็จะเอานั่นเดียวนี่
โอ้หัน
ลูกแปด
เออลูกแปดก็จะเอา
ก็เลยเฮียสั่งเขา
โอ้นักเลยลูกแปด
อืม
มันก็นักแล้วขาวเขียวมันจ้ะ
เฮียแล้ว
รับเลย บ่แม่นว่าบ่รับรับ
ครับ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีครับบรรยากาศเช้าๆตอนนี้ บ่าวอาทิตย์ก็ลุกมา เป็นเวลา ห้าโมงกับเก้านาทีนี่ ลุกแต่เช้าได้ได้มื้อนี้ เพราะว่า สิไปลัดเช้า หลังจากที่เฮามาป่านี่มาอยู่สามมื้อแล้ว ยังบ่ได้ได้หยังเลย ได้นกเหลืองตัวเดียว บ่าวอาทิตย์มานี่ แต่ว่ามื้อนี้สิขอไปแก้มือ เป็นเทื่อสุดท้าย จะได้ก็ เอาเต็มที่แล้วมื้อนี้ฮะเอา
เออ
มื้อนี้เฮาสิได้มื้อเด้ ถ้าบ่ได้มื้อนี้ก็มื้ออื่นก็
เอา
คือสิบ่ได้แหละ <laughs> นะ
โอ้ยมืออื่นก็บ่ได้มืออื่น
ฮะ
จมอีหยังเดียวนี่
ฮะ
จมอีหยัง
จมแล้วมันบ่ได้เห็นได้
โอ้
สองสามมื้อนี่เขามัดไว้เด้อ
เออ
จมอีหยัง
มื้อนี้แก้มื้อนี้
โอ้
มื้อนี้แก่แล้ว
เออ
ได้แน่นอนมื้อนี้
ได้แม่นบ่
ได้ผักน้ำ
โอ้ยตาย
<laughs>
ยิ่งเปิงบาทหนึ่ง เงาหนึ่งว่าติ
เออ เออเนาะ
เป็นจังได
ตื่นไหมเว้ย
นอนเมื่อคืนเป็นจังได
อืม คักอยู่เด้
คักอยู่บ่
อืม
บ่หนาวบ่อิหยังอันนี้ฮะจิกหัวยันตีนอยู่
ว่า
เป็นจังไดลูกติ
ว่าลูกจะได้บ่ทันละแจ้ง
อะไร
ตื่นตื่นตื่นมั้
อืม
เหย้าบ่เดียวนี่ฮะกินมันยังยั่งอยู่บ่
มันจะได้ อืม
บ่แล้ว
กินอิ่มนอนม่วนกันได้นี่แหละ
โอ้ อย่างมานี่มาเจอหมาให้ เป็นหมาให้แห้ง บ่ให้เก่า ยังบ่ทันแห้งก็มี นี่ แถวนี้มีอยู่ ห้อยไก่สะเต็มแถวนี้ มื้อเช้าน่าสิเข้าอยู่นะ กบไห้ คันซั้นเราก็สิขึ้นพกก่อน หาบ่อนขึ้นก่อน อ่ะ บัดนี้ก็ขึ้นมาเทิงกุกไม้แล้ว เพื่อเตรียมพก ไก่สิเข้ามากินหมากไห้แห้ง พอขึ้นมาปุ๊บ ไก่คันแซวๆทางนั้น ทางใดก็คันเบิด ฮอดโมงมาเด้ อ่ะนั่งรอท่านี่แหละ ตอนสิแจ้งๆจักหน่อย ไก่คือสิพากันเข้ามาอยู่เบิ่งทรง บางไห้ยังบ่ทันแห้งคัก แจ้งเลย จนสิแดดออกเลยยังมิดอยู่ ยังบ่มีหยังเข้ามาเลยมีแต่นกเข้ามาทางหัว มีแต่นกน้อยเข้ามาแซวๆ เสียงก็หอกอ้อนะ บ่เข้ามาบ่เนาะ ทางนี้บัด อยู่สูงเลย สิลงก็ลงยากนะ สิลงก็ยังเป็นห่วงกกหมากไห้นี่ เงาไห้ที่หล่นแล้ว ฟังเสียงคือสิโตใหญ่นะกระรอกตัวนี้ เข้ามาพี้เนาะแม่เนาะ อ่ะเบิ่งทรงคือสิบ่มีหวังแหละ นั่งรอท่าจนก้นด้านเบิดแหละ โอ้ย นั่งแต่มืดๆจนว่าแดดออก ยังบ่เห็นไก่จักโตเข้ามานะ กระรอกอ้อก็จนบ่ได้ลงไปยิง ความอยากยิงไก่ อ่ะหนีก่อนย้ายไปทางใหม่ไก่หม้องอื่นคันแซวๆก็แต่หม้องนี้บ่เข้า โอ้ เจียกกระหอกกับบ่เขา เห็นแต่กระหอก แบบเห็นงาไม้ติงนะบ่แม่นเห็นกระหอก งาไม้ติงแหละดังขาขาคิดว่าน่าสิเป็นกระหอก แต่นั่งเจียก ประมาณ สามสี่ นาทีมิดบ่มีการตอบสนองหยังเลย ก็ โอ้ พู้นแหละสิพาไปหาเสียงนกกระโดดของเสียวๆ ขึ้นมาได้สูงเติบเลย อ้าวบัดนี้ก็สิกลับก่อนบ่ได้หยังเลย สว่าขึ้นมาชมวิวซื่อๆอยู่เทิงหลังภูแต่ก็บ่ทันหลังคักเด้ ยังมีอีกสองชั้นอยู่เทิงภู นี่ขึ้นมานี่ก็จะเห็นพู ผู้หน่วยอื่น ผู้หน่วยอื่นก็บ่สูงปานใดถ้าขึ้นมานี่ มีแต่นกแอ่นนะบินอยู่เทิง ตัวน้อยๆน้อยๆ ขนาดว่าอยู่เทิงภูเลยนี่ ยังมีน้ำเฉย มีเขียดมีหยัง เขียดมือนกก็สิลงมากินแถวนี้แหละ โอ้ยเขา มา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 สับมาเลยไปแล้ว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  เออเออหันละ เห็นบ่
มาพี่บ่
เออเออ
กระหอกบ่
เออเออ
ว่าอยู่เด้ นั่งนั่ง
มันคือโดดไวเถอะวะ แดงจะครึ่งเลย
โอ้แล้ว
พูดเลย
มาใช้อยู่
แล้วก็ข้างเลยได้
เออถือได้
พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวไปไปไปไหมลาลาเลยลาเลย
มา มา
เออเงามาให้ฮะ เห็นบ่ ทำไมมากู พูดพูดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย เออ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  อะไรแบบไปทางทางเลย นี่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 มันลบแล้วลบแล้ว มันลบแล้ว น้ำลบ เฮ้ยมันสิคำนะ โอ้ยมันอยู่ในงานนี้เนาะ นี่มันอยู่ในงานนี่
มันคือเก็บแล้วก็หอบอย่างนี้
เจ็บแล้ว
คือขามันเดียวผม
โอ้เสียดายดิ เอามันอยู่นี้เนาะ
เออ มันอยู่ในนี้แหละวิญญาณ โอ้นายพี่ อืม
ได้มือนี้จะได้ได้อยู่บ่
คือเก่าคือเก่า
บ่ได้
กลับคือเก่า
กลับคือเก่า
เออ
ได้อยู่บ่กลับ ใช่
เออมาอันอยู่อยู่พูดอยู่ยกอยู่ตรงนั้น
นี่จักโตได้
นี่ดิ ลายเตออยู่ได้ มันตัวหน่อย
เอาลงเลยก็ได้บ่
ได้ได้ ดูดิ
โอ้ กระเต้ได้สับบ่ได้บ่
บอกกระแตบ่ถือ นูตรงขาวตัวนั้น
โอ้
มันถือเตเว่นตะเบิ่งมันยิง
อันนี้เนาะวายเนาะ
เนียน
อันนั้นหนูวายจักโตหนูวายเหรอ
นูวายบ่ ประมาณ สี่ห้าโตนี่แหละ มันถือระดับเดียวแม่นแม่นนูวาย
หนูวายนี่เนาะ หางจากสันเพิ่น
เออแม่น
หนูแดงตัวนี้
มีวายตัวนี้นะกันวายตัวนั้นยังมีน้ำนะ
นี่วายตัวนี้
เนาะ
แม่นแล้ว นี่
เออขึ้น
จักตู้หาตู้
แม่นตัวนั้นใกล้นุ่นแดง
หนูแดงสี่
แม่น
หนูวายหา
อืม
พอดีเป็นเก่าเนาะ
แม่น
ครบที่กลับแล้วมา
เออ
ฮะ
จังว่าแล้วก็บ่ฮู้คือกันแหล้วแต่ว่ามีไปซ้ำเบิ่งกันอยู่บอนพุ่นแล้ว
<laughs>
เออ
ว่า ของไผจากหลังเนาะ
เออของไผจากหลัง มีแต่ว่า ตัวเองเป็นผู้ไปใส่เอากลับตัวเองแล้วแทนหมู
คัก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 มา
คักบ่บ่คักปานใดเด้บ่คักต่อเจ้าเฮ็ดกระเหาะบางอย่างแล่นเตะจุดไตใหม่
เออ เบิ่ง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  โอ้คัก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 เลย
เออ
มาเลย ได้หนูเมื่อยแล้วมื้อนี้
อืมแม่น
ได้ผ่านเฮาขนาดตัวนะ
เออเนาะ ฮะบ่ได้อยู่ อ่ะ ใส่
ใส่แล้วปะ
แน่นอนนะเจ้าเนาะเก่งๆเพิ่นมาเฮ็ดกระหอกนี่นี่ปลาปราบกระหอกคือว่าสุดยอดเขตนี้โอ้ยเขาตึงขนาดใดยังเอาบ่ได้ยังยิงบ่ได้ยิงมัน
เอาเอาบ่ได้ยิงบ่ซ้ำนี่
ก็มันเฮ็ดจะเบิ่งที่มันเนียบเนี่ยมัน
แม่มันแนบไปเลยกับไม้อะบ่บ่ได้เห็นมาได้ซ้ำหนึ่ง
เออ โอ้ต้นอันนั้นมึงยานี่จนแดงปาบๆเลยย่ำเดือนหกเดือนเจ็ดฝนตกใหม่นี่ยังเห็นเดือน
โอ้เห็นนี่เนาะ
แม่นแม่ยังยิงอยู่
โอ้
ทุกก็ได้ท้องได้ช้ำเนี่ย
โอ้
มันอยู่ไปตะปากะสะ
เห็นอะไร
ฮะ
เห็นหรอบ่
เออผู้ใดมีมากอะเอามาอะไรเนาะพบขึ้นไปยิงดูน้ำนี่จังไปอยู่ไส
โอ้ จัก
เอาอุ่นนั่นในของกินนี่
บ่เพชรเด้เป็นจังไดมื้อนี้
บ่เผ็ดนี่ของบ่เผ็ด
นั่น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 
น่ะ
ปิ้งปลาถานี่
โอ้ได้ปลาเนาะ
แซ่บๆนะนี่ หุงข้าวถา
เอ
คักแล้วนะ
อคักแล้วซะ
เมื่อไรก็สร้างเฮามาหากินอยู่ป่าใช้ชีวิตอยู่ป่าซื่อเฮาบ่ได้มาหาข้าวมาขาย
แม่น
เจ้าก็ได้เนาะ
ได้
เพิ่นนี่ก็ได้ ผู้นั้นก็ได้
ได้ อืม
มีแต่คอยที่สบ่ได้หยัง
แม่นแล้ว
โอ้ตายอาศัยหมู่อีกเลย
อืมได้หมู
เออ
มาสิบ่ได้ขนาดเขาย่างผ่านก็มาแล่นๆนำเพิ่น
<laughs>
ขนาดย่างผ่านเด้นป้าอะแม่เพิ่นว่าหัวเตงว่ามีคนแต่ว่าในดอนตัวนี้แล่นลัดอยู่บ้องได้หัวเตงว่าที่เทียมเฮาไม่ไม่มีหยังอีหยังเตงก็ฮอคนว่าเอ้ยก็ว่า
โอ้ โอ้
วิก็ว่าแน่นี่ก็เป็นย่างเมื่อยบ่เมื่อยนี่ให้กันแล่น
นะตอนนี้บ่าวเพชรเพิ่นก็ลกคนหนู
ของข้อยก็เสียดังหนึงคือกัน
อืม
เสียลังหนึ่ง
ปิ้งลาบก่อนทุกคนเลย
สิปิ้งลาบ
นี่สองโตนี่สี่คนเฮาคือว่าโอเคได้
อืม
อิ่มนะ
ที่จริงเขาก็มีหลายอยู่เด้แต่เขากิน
กาว่า
อะไรอยู่บ่
สองโตส่วนตัวนี้ก็คือชื่อบัญชีน้ำเน่าเติมนะอยากเมื่อฝากคนทางบ้าน
เออ
บ่ผู้เฒ่ามักขี่ได้มัก
นี่
เออ
ไก่มักอันขี่มัน
โอ้เขาไม่ได้เอาแตะคี
ขี่มุกใส่หัวผู้เฒ่าเพิ่น
ไม่ได้เอาแตะคีมันมาฝากผู้เฒ่าเนาะ
แม่น แต่ว่าโตต้นมันกระดูกเพิ่นบ่กินบ่ไหลดอก
โอ้ หอยยังคอยแล้วกับตัวนี้
เออ
คันขี่มันมุกใส่หัวอุ้ยเพิ่นมักคือหยังผู้เฒ่า
โอ้บ่ได้มกใส่ใบตองบ่
มุกมุกคือกันแหละ
<laughs> เล่นเล่นเล่นน้อยหนึ่งเออ
ขี่เล่นกี่ขี่เนาะ
บางทีก็เล่นขี้
บางที
เฮ้
สิซัวเอียนเฮา
โอ้เมนู
มีโนพิเศษเพราะว่ากินผู้เดียวนะ
อืมต้มสวงงูสิงเฮ้ยบ่แม่นเด้องูเห่าเนาะ
งูเห่า แม่นแม่น
อืม
โอ้โต
แต่พ่อก็ได้ยิน
เมื่อยเลยโอ้ยไปพกไก่กับปิ้นกับต้นไม้บักสูงๆไก่กับบ่เขาครับก็หอกออกไก่อดเอาเด้ออดเอาเด้อ
อืม
ก็หอกมันมันเศร้าออกไก่ก็มีหือ
เจมันขักเนาะ
เลยบ่ได้อิหยัง
อืม
สอดก็เลยได้ส่ง
อืม
ไปสิไปสอนส่ง
แม่นบ่
อืมมาเพลงสอนคอยมัน
โย ยัน
จะกินน้ำควายก็ได้
ยันบ่ได้
อืม
ยันบ่ได้สอนอยู่เบิ่งจากสภาพรถ
โอ้ย สิชอนสิเสียนี่ยังยางแล้วเจ้ายางลัดแล้ว
รถ รถรถบ่ผ่านรถ
เออได้ ยังรักก็ได้
แหงไว้
เออ
เฮงไหวบ่
บ่ได้บ่ได้ยางลัดบ่ได้ยางนำกัน
ยังนำกันบ่
เป็นยังไง
เออพอได้สุก
ได้จุ่มนำกันเลย
เป็นนาขนาดนั้นเอาโลด
ฮ่า
ก็ใส่เวทกันอยู่
เอา
พอได้สุกบ่ได้ได้ยางลัดมันสิเสียเปรียบเฮาได้สุกผู้เดียวแต่ขี่ยังขี่นำกันตอนมา
อืม และและคิดแนวนั้นดีครับ
จะได้ รถฮะ ได้อยู่บ่ลองเบิ่งฮะ
คือเก่า ติดได้อยู่แต่ว่าคือเก่าก็ยังดีอยู่แต่ว่าน้ำมันนี่บ่พอเด้อ
เออ มันยังดี เออน้ำมันบ่พอ
อืม
ก็เออก็คือผู้ก็โทรหาคนอื่นคนแล้วกันทางบ้าน
เออแนวนั้นแหละบ่นะบ่โทษนะมีนะบ่เอา
มีบ่
อืม
มีพี่น้องหมดเลย
มีแล้ว
ปั๊มน้ำ <coughs> ปั๊มมาทำพ่วงบ่
เออมาทำพ่วงโดยตรง
ปั๊มใหญ่เห็นบ่
ปั๊มใหญ่มาทำพ่วงไอ้
เออ
ปั๊มปตทฮะ
ปั๊มตัวนี้
เออ
เจ้าเขาบ่ได้ได้หยัง เดี๋ยวเดี๋ยวก็ข่อยนี่แหละเจ้าฮะ
นี่
ในพันอันนั้นอาศัยหมู่
นี่บ่เท่านี่ในภาคอาศัยหมูเฮานี่เออ
เออบ่ว่ากันนะ
เออ
ตู้ข่อยมักผู้นี่กระสอบผู้
ก็บางคนว่าว่าโอ้ยก็ไปหาอีหยังบ่ได้ว่าซั่น อาศัยก็แต่หมู่
โอ้โหเบา
อ้าวว่ะก็ถ้าบ่อาศัยหมู่ก็ไปผู้เดียวตัวเนาะ
เนาะ
แม่นนะ
ช่างว่า ถ้าก็ย้อนถ้าว่าอยากอาศัยหมู่แล้วก็จะไปกับหมู่
ไปเด้อ
แต่ก็ย่อเงินผู้เดียวติเนาะ
เออ ได้ใด
โอ้
เออปิ้นเอาแต่ผู้เดียวเนาะ
มาเป็นเป่านะนะตัวน้ำลายใช่ก็เป็น
บ่บ่ต้องจำแจวจำจูนะไม่ว่ามีแต่เออใช่หรอ
เขาเขาคิดว่าจะเป่าทีแรกน้ำลายออกเต็มบนปาก
บ่
เขาก็นั่งแก้มทาจักหน่อยให้บ่เพชรเราไปคั่วหนูมาปิ้งแล้วก็
เออ อืม
สิพากัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็คือสิก้อยหนู
อืม
นี่
ลาบบ่หรือก้อย
ส่วนเราก็ที่นั่งเกมตัวนี้แล้ว
อืมไพ่ไหมเนาะ
โอ้ย
ก้อยก้อย
ก้อยบ่
อืม
ก้อยหนูหนูวาย
เอาไหม
เอาสองโตมื้อนี้
เอาเว้ย
เอาแม่
เกี่ยมไปที่หัวหน้าเพิ่นใจนี่ หัวหน้าเพิ่น
โอ้เชื่อเล่าอยู่หรอกบัดสิ
เออ ไปใส่คักอีดอกเพิ่น
อืม อยากกินไปซิวนี่บ่เชื่อมีอีดอก
ที่ได้เข้าทานเนาะสำเฮือเนาะ
โอ้
เอาเบาๆ
เพื่อนี่มันจักหน่อยเอาแพร่ไปได้
เอาเพลเนาะ
โอ้
เอาบักก็ได้
เอาบักเนาะ
บักมันจังไง
พอแล้วจกกินน้ำ
บ่มีบ่ส่องเจ้าผู้สาวหน้านี่เป็นยัง ผู้แห้งใหม่ๆลูกแปดก็สิเอานั่นเดี๋ยวนี้
โอ้หัน
ลูกแปด
เออลูกแปดก็สิเอา
ก็เลยเฮียซ้ำเขา
โอ้นักเลยลูกแปด
อืม
มันก็นักแล้วมันไปถือลูกคนเนาะแต่ว่าเอาแม่มันนะ
เอาแม่เนาะ
อืม
โอ้เอาแนวนั้นเนาะ
อืม
เอากันจะได้กับเบิ่งเนาะทุกคนเนาะนี่เป็น
อืม พอห่างพอห่างพอห่างแต่
ห้างเพิ่นหาผู้แสผู้สาว
เออ
หรือว่าแม่ห้างแม่ไม้ก็ได้
อืม เออ นี่แหละ
ลูกหาลูกหกก็เอาเพิ่นว่า
เออ เว้าเรื่อง สักคนจะเครื่องหันบ่ต้อง ใส่เครื่องนะ
ฮะ
หับได้เบิด
ฮะ
หับได้เบิด ซักเครื่องอาม่าพี่โลดข่อยซักเอง
โอ้
เท่เท่ทิมเบิด
<laughs>
ฮะฮับใส่นะเอาเว้ย
อืมพอพอพอ
ง
เอาแล้ว
ไม่ต้องเหาะ
า
เอา
เลย
งา
จนย่อใส่ปานนี้ยังจะมาพ่อพ่อ
โอ้ยมาสั่นแท้
มันก็ทำท่าเลน้โต้เลนโต้
โอ เออโอ้
ผู้หับก็ต้องสั่นคือผู้ให้ เราผู้ให้ก็ยังสั่นผู้หับก็ต้องสั่น
อืมเนาะ มึงว่ะ
อืม ข้าวหน้ามาพากันกินกินเหล้าก่อนแล้ว
ทำเบ โอ้ยวะ คันว่ามีผู้แจกผู้สาว
เสียเสียนเด้ไปเลย
ทักมาหานี่เด้อ
โอ้
มีห้างลูกแปดก็เอานะ
เอาอีกแล้วก็แลกกันไปเสียไปตายอีกแล้ว
ว้าวแล้วยังบ่แล้วได้นี่ ก็ก็คือกันกับเพิ่นเนี่ย
เออ อืม
บอกแน่
อืม
มองได้ แม่ลูกแห่งดี
โอ้
คอยแห่งมัก
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาเมียไปห่างนี่หาอย่างนั่นพบเลยเพิ่นว่า
แม่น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 
โอ้
คือคือคอยนี่เห็นบ่
ไผผู้
เขาบ่ได้ได้คอยนี่โอ้แม่นว่าโปรโมทตัวเองดอก
แม่น
คอยว่าเจ้า
คอยเลยเนาะ
คอยว่าเจ้า เออคอยนั่นเจ้าเนาะ
เออคอยนะ
เออ
โอ้ดังครับปฏิเจ็ดบ้านนี้พี่ปลาพี่ผู้คือกระทึกคือกระน่องบ้านนี้อย่าว่าสันว่าสีเด้อ ขอโทษ บาลาจอก
มันมาทันละละ
มันบ่ทันแล้วมันดังแล้วว่าติ มันบ่ทันแล้ว
โอ้คำว่าทักษิณนี้กะ บ่ให้เขายู่รถได้
อืม
เจ้ายู่ได้ยู่เจ้าคอยได้
<laughs>
เออ
อยากบ่อยากเจ้าก็ได้ยุ่งแท้อะไรมันนี่ฮะ
ฮะ
อยากบ่อยากเจ้าก็ได้ยุ่งแท้นะมันนี่ฮะ
มีมีมีไอเดียเฮา ตัดไม้ไม่เหี้ยบ่แม่นโอ้ขอโทษหลายๆมัน ไม้นะไม้ที่ว่ามันเป็นนะทับๆแล้วก็มากอใส่รถแต่ว่าขอที่แนะนำ ใส่ถ่ายเบาอาทิตย์
เป็นหยัง
อย่างจะลากไป
เออ
คอยก็ขี่
มันเป็นทางหลวงเลยจะเป็นลากได้
ลากนี่มันยากๆเลย
มันโคตรเด้ทางมันจะจ่อมัน
ขึ้นภู มันหินมันหยังนี่ตำ
อืม กันทางหลวงอะแม่นอยู่
เออกับพอได้ซอยได้ เฮ็ดได้ซะ
ห่วย มีแต่โตผู้เดียวแหละที่จะช่วยได้สุกเท่านั้นเลยเนาะ
เฮ็ดบ้านนี้โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
โย่ใช้ลายแท้ ใช้ลายก็เสียบลายบ่
แม่น
โอ้เป็นแนวนั้นอีก
ใส่หน่อยเสียบหน่อยได้
อ่ะข้าวคั่วเฮามีอยู่ตัว
นี่นี่นี่
ฮะ โอเคแล้วซะ
ตัวนี้เอาแบบแสบหลากเลยเนาะ
แล้วแต่เจ้าลากลากก็ลากว่าไป
ลากก็ ลากกับลากน้ำกันนะวะ นี่ ส่วนเกลือจะเผาอย่ามันเข้ม
บ่บ่ต้องย้านมันเข้ม
เข้มอยู่แล้วอ๋อ
อืม
อืมก่อยสบู่แดงได้นี่
อืมขันหมดแดง ไปถ้วยที่
<laughs>
ขันสิหมดแดง
ขันสบู่แดงยังคักได้นี่
เออนั่นแหละ
อืมเติมน้ำอีกหน่อยยันบุอิ่ม
เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวแต่เชฟ มาทุกคนมากินข้าวนำกันมานี่นี่เด้เมนูเฮา
สัวเอียนพี่น้องแต่
สัว
สองสามมื้อแหละเราจะเอามากินมื้อนี้แหละ
โอ้ปานนั้นพุ่นบ่ กินข้าวแล้วก็สิพากันเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็สิพากันมื้อนะ นี่ปีกปลา โอ้ย
แม่นบ่ได้ข่อย
เงี้ยเลย
โอ้ย
เอาแล้วนะ ข้าวต้มเลยเหรอ
เรามุ่งคงเขาหรอวะ
เงี้ยแม่น
โอ้ขันเรามุ่งคงขาด
ตักเนาะ
โมแมนเราอยู่ป้านี่
ขาดจะดินจะทานไปไหน
โอ้
เอาเลยอย่าที่ทานเลย
มันต้อง
อืม
มันอยู่บ้านๆเลย
เป็นอะไร
โอ้ ก็ทราบว่ากันสิได้เมื่อเพิ่นคือสิเมาไปบ่ล่ะ
อืม
มันก็บ่ได้ก็เอาเด้อเอาเด้อโย่
อืม แต่เสาเนาะ
เออก็จะเศร้าพุ่น
เข้าผ่านไปยังเลย
เอ้ยผ่านมาได้ได้หมอนี่
โอ้
ต้องมีด้านตัวได้
อ่า
ตายเลยเนี่ย
เพิ่นคือสิบอกว่าโอ้กูยอมแล้ว
เอาเมาเพิ่นก็เมากันแน่นอน
หน่อยหนึ่ง
เอาเจ้าที่กับสิเมาแล้วมันนี่
ฮะอีกแล้ว
นั่นนะ
เลยเหรอ
กินแล้วก็
ว่าเพิ่นก็มีหลายเพิ่นก็มีหลายอันนั้นคือกัน
มันก็เมาเลยนะ ชุกในสัตว์ป่านะคาเมื่อก็ชุกมาใส่ก็ได้ทำตั้มกิงรถข้างหน้าไปนะบัดนะฮะเลยจับแต่กระตาเมื่อเลย
อื ม ก็บริสิกเด้อ
มันบ่ได้ซิกบ่
บริสิกหมูป่าเอาเลย
เมื่อวานนี้เขายังอันนั้นอยู่เด้กับหมูป่า
เออเว้าแล้วยังบ่แล้ว
ว่าจะไปเบิ่ง เขามาตามกงใหม่ให้
เว้าแล้วยังบ่แล้วนั่น
มากินข้าวนำกันทุกคน
สิเว้าให้ฟังมื้อเช้านี้ว่าบ่พอก็พออยู่หมู
โอ้
อีลูกผู้พายจอเข้าไปจอเข้าไป ว่าสิเอาบักคักหมูมันอันนั้นลายโต จอเข้าไปเข้าไปทั้งก้นลากออกป้าแตกอื้อเหรอ
ฟ้าโตดังอีกเลย
อืม
โอ้ปานนั้นบ่เลย
ดังดังดัง
จะได้ว่าเบชีชิปตัวนะ
เบียร์สี่สิบเบียร์สี่สิบ แน่นอน
ส่วนเฮานี่ กินปิงปลานะตัวนั้นบ่กล้าเสี่ยงยันเมาเหล้ามาเลยเมาเหล้าพอไหวเมาตอนนั้นบ่ไหว
เมาเหรอ มา
นาน
เมาน้ำ
บ่กล้าเสี่ยงไปได้กับหนูวายนี่เพราะว่ามันเคยเฮ็ดเส้นเฮาแล้วเทื่อนึง
ไม่ว่าผัวไม่เนาะ
หนูวายนี่บายบายเลย
กินได้อยู่กินมาหลาย
ยันเมา
เอากินหลาย
โอ้ยหลุดมือเด้ออย่าว่าสันสีได้
โอ้ยผมเป็นยังเนาะ
มือมันอยากสั่น
ใครจะว่า ใครจะว่าพ่อนี่อีก
ขันบ่กินข้าวใหญ่ๆกับบ่ได้แล้วมันเคยด่ะ
เอาแล้วนะ
อืม
อืม อืม
กินแบบสดนะ มาทางสิ
อ่า
อืม
อืม
ยังไม่ต้องผู้เดียวจำ
เอาละ
จิตเรา คือบุกินวะเอียนเอียน
มันโมนเอียน เอียนน่ะมันต้องอยู่ในหนับ
บ่
<laughs> กันตัวแดงๆเอียน
เอียนโง่เนี่ย
ห้องงู
โง่วะ
อ้าว
อืมเต็มคำเขา
อืม
อืม
มันบ่เต็มมันล้นเลย
พี่บ่ได้หลอกติมื้อนี้
โอ้ยอาจจะบายเฮ็ดหยอกซื่อ
เป็นจังได เป็นจังได
ทะลีม
ท่านอิ่ม
อืม
โอ้ขนาดเนาะ
มาแล้วฮอตเปียกเด้อ
โอ้
เรื่องกินนี่สู้ตายนะเพิ่น
อืมแต่เรื่องงูก็ถอย
อืม
บัดไข่เด้เป็นจังไดล่ะไข่
งูรถเด้ ใครวะ
เออเป็นจังได
อืมใครแน่นะ
ไข่แน่เลย
อืมกินยามันเจ้าใครแน่นะ
เออ โอ้
ใครจะจด เอายามาถือ
มียามาพอ เออ
เออถือยามา
เอายามาถือ
เอายามาถือเนาะ <laughs> เออ
อืมถือยามา
ข้าใส่เกลือบ่รอดเนาะ
แม่น
ผีเนี่ยก็เอาโอ้ยหลอกก็เป็นตาสั่งแล้วหัวขวน
เออ
เจ้าผู้ญาติยังญาติเตะหินบ่ตื้อบ่
แม่นแม่นแม่น
บัดเพิ่นจะที่ม่วนฮ่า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 เพิ่นหัวกันเลย
อืม แต่ว่าเขาเว้าอยู่
เออ
ข่อยนำหาหมู่ข่อยผมไม่นำหาเจ้าเลยเด้อเขาเฒ่าเอ้อเขาว่า
เออ เออ
ไปใกล้รถเขาว่า
เออ
หัวฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
หัวมังไม่รถเขาว่าเขาไปต้อนรับเจ้าได้เขาว่า
ก็ไม่ใช่ทำไปปลาไปนั่นมะขาม
โอ
อะไรล่ะ
้ย
แกมได้มาครับมามา
โอ้
สุดยอด
กินข้าวแล้วก็ยำ
มีแนวเฮ็ด
นั่งก่อน
ยำฟ้าสนั่น
มีหยังแนวเฮ็ดกินน้ำลายตัวเอง
เออ เฮ็ดยากเลยฮะ
อืม
ต้มมัน
ต้มน้ำ
ว่ามันพดอะไร
ต้มเลยบ่
โอ้ย
กินกับเพ่ เรียกไปเบิ่ง
ทีมงานเขาไปจะได้ นอนเลย
นอนมือตาเนาะ อืม อืม หาเกี่ยวเหมือนกัน
เยอะ
หลับเลย บ่แม่นว่าบ่หลับหลับ
รับหนึ่งก็มาหากิน
โอ้
ที่มึงเอาไปรับ
กับมื่นตาอยู่หน่อยหนึงครับคือคือหลับ
น้ำมู
หลับแม่นบ่
นะ
ขอถามผู้หลับนี่นะ
เอาไปครับบอกผมบอก
โอ้ หลับอีหลีหลับอีหลีนึกว่าเพิ่นหลับเล่น
อ๋อ
คือคือมื่นตาอยู่
เพราะว่าเพิ่นเบิ่งเฮา
เออ
อืม
ว่าแม่นเนาะ
โอ้ยเบิ่งแล้วเพิ่นหัวแล้วบัดนี้เพิ่นบ่หัวบ่
อืม
แม่น
อย่างนั้นเพิ่นก็บ่หัว อ่ะกินกะปิครับผู้ละซอง ดบเมื่อ
ผู้ละทงที่ใจทง
โอ้ผู้ละทงจะได้มันทงเดียวเนี่ย
อืม
อ่ะบัดนี้ก็พากันเก็บ หนูเก็บปลาสอบปลาซิวเข้าถุงยางแล้วเบิดเลย เต็มเลยหนูก็ได้หนูแห้งไงนี่หนูเปียกในต่างหากอีก อ่ะขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อเอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ พวกเขาสิพากันออกเมื่อ พู้นแหละไปซื้อเลขอยู่บ้านพู้นแหละ สบายดี